สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัด ร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีสวดพระอภิธรรมศพ คุณแม่กุสุมาลัย อัศวเหม มารดาของนายอัครวัฒน์ อัศวเหม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการเขตหนึ่ง พรรคพลังประชารัฐในคืนที่สอง ที่ศาลาบำเพ็ญกุศลวัดชัยมงคลตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการ ครอบครัวอัศวเหมจัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพ คุณแม่กุสุมาลัย อัศวเหม ซึ่งท่านเป็นมารดาของบุตรธิดาประกอบไปด้วย นางสาวพรประภัย อัศวเหม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสิงห์บุรี นางสาวสุกัญญา อัศวเหม ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ นาวาเอกธนศักดิ์ อัศวเหม รองหัวหน้าแผนกงานพิเศษ ระดมสรรพกำลังและปฏิบัติการ หน่วยอำนวยการยุทธวังและแผนงานอำนวยการในพระองค์ และนายอัครวัฒน์ อัศวเหม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรปราการเขตหนึ่งพรรคพลังประชารัฐ โดยคืนนี้เป็นการสวดพระอภิธรรมศพคืนที่สอง มีสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัด ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมศพในคืนนี้ พร้อมด้วยท่านฐานิตสิริจันทร์สว่างผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ ดอกเตอร์ประชาประสบดี อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นางประภาพร อัศวเหม กรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐ นายสุภมิตรสิริกันธมากุล รักษาราชการศึกษาธิการจังหวัดสมุทรปราการ นายทศพรถือพุทธารองผู้อำนวยการรักษาราชการผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง พลตำรวจเอกยงยุทธเทพจำนง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ นายยันยงถนอมพิชัยธรรมรงค์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรครักผืนป่าประเทศไทย นางมาลศรีขจรเรืองโรจน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่ นายแพทย์สัมพันธ์คมฤทธิ์ ประธานชมรมแพทย์เพื่อวิชาชีพแพทย์ อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมุทรปราการ ตลอดจนผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พนักงานข้าราชการ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ สมาชิกสภาเทศบาลนครสมุทรปราการ รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติและพ่อค้าประชาชน ผู้ที่รู้จักคุ้นเคยกับครอบครัวอัศวเหม และญาติญาติเข้าร่วมในพิธีสวดพระอภิธรรมศพในคืนที่สองเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ครอบครัวอัศวเหมกำหนดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพคุณแม่กุสุมาลัย อัศวเหม ณ ศาลาบำเพ็ญกุศลวัดชัยมงคล ตำบลปากน้ำ อำเภอเมืองสมุทรปราการ ในเวลา สิบเก้านาฬิกา จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกสาม และกำหนดพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันพุธที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองห้าหกสาม เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
Audio Jungle.